ก็สวัสดีครับ ก็สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิแล้ว ทีนี้ปัญหาเนี่ย ปัญหาภัยพิบัติ ผมรู้สึกว่าในความคิดผมคนเดียวเลยนะ อันนี้ไม่ได้อิงจากใครเลย ทุกครั้งที่เราได้คนห่วยแตกมาบริหารเนี่ย มันจะเกิดเหตุเภทภัยอะไรที่ไม่น่าเกิด มันก็เกิด เอาจริง ๆ ผมรวบรวมจากสถิติของผมเนี่ย ผมพูดต่อหน้าพระอย่าหาว่ามันอย่างงู้นอย่างนี้เลย ผมสังเกตหลายครั้งถ้าคนไหนมันห่วยแตก คนไหนที่มันไม่ขาวสะอาดจริง คนไหนมันไม่ดีจริง อัปปีจริงเนี่ย อันนี้อัปปีจริงเนี่ย ผมจะเห็นว่าภัยพิบัติมันจะมาแบบ ไม่รู้เนื้อรู้ตัว มาแล้วสุดท้ายเป็นไงตัวเองก็ไม่มีท่า ตัวเองก็ไม่มีสติปัญญา สุดท้ายตัวเองเนี่ย พอที่เป็นใหญ่เป็นโตแล้วพอปัญหามันเกิด ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรได้ แล้วก็งงเป็นไก่ตาแตก แล้วซ้ำร้ายเนี่ยข่าวเนี่ย เหมือนประมาณว่าทิ้งคนไทยเพราะกลัวจะเป็นเหมือนยิ่งลักษณ์ที่ว่าตอนปี54แล้วน้ำท่วมแล้วยิ่งลักษณ์ลงบัญชาการรบเองแล้วสุดท้ายช่วยอะไรไม่ได้เขากลัวจะเสียภาพลักษณ์เขาเลยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเลือกตั้งครั้งหน้า คะแนนนิยมกูจะเสียเฮ้ยคิดงี้ไม่ได้นะ จริงๆถ้าคนมันมีศักยภาพอันดับแรกนะ คุณจะต้องตั้งศูนย์บัญชาการก่อนตั้ง center ก่อนเพื่อ แล้วก็รวบรวมเลยใครอาสาสมัครจะมาจากไหนคุณต้องมาลงทะเบียนก่อนแล้วแบ่งเนื้อที่คนรับแบ่งเนื้อที่พื้นที่รับผิดชอบ คนดูในส่วนตำบลนี้ตำบลนี้ ของความช่วยเหลือมาอยู่ที่ center หรือกระจาย center หลายๆที่รอบล้อม เพื่อที่รับสินรับอาหารแห้งมาเนี่ยแจกจ่ายให้คุณดูแลตำบลกคุณนี่คุณดูตำบลขอไม่ใช่วิ่งสเปะสปะอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่และอย่างหนึ่ง ยุทโธปกรณ์ทางการทหารเรามันสามารถลุยน้ำได้เนี่ย คุณเป็นผู้นำคุณจะต้องสั่งเลยยุทโธปกรณ์ทางการทหารตอนนี้เราไม่ได้รบเอามาใช้หมดไม่ว่าจะเรือท้องแบนเหมือนหน่วยซิลอะไรเงี้ยหรือว่ารถสะเทินน้ำสะเทินบกหรืออะไรต่างๆแล้วก็ รถที่ปรุงอาหารนะเพราะว่าทหารเราจะมีรถปรุง สามารถ ผลิตอาหารได้ในหน้างานได้อย่างนั้นนะเขาเรียกอะไรรถโมบายเหมือนกับรถของรัสเซียที่เขาสามารถ ทำอะไรได้หมดอะรถคันเดียวอะนั่นแหละอันนี้คุณก็ต้องกระจายออกไปล้อมในจุดที่เกิดเหตุล้อมเป็นวงกลมหรือครึ่งวงกลมก็ได้เพื่อที่จะ ผู้อาสาสมัครก็มีหน้าที่เนี่ยดูแลในส่วนของตัวเองแล้วก็เอาข้าวอาหารน้ำหรือคนไหน ที่ต้องการย้ายออกคุณก็ต้องมีพื้นที่รองรับสำหรับที่พักพิง จนกว่าน้ำจะลดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเกณฑ์ทหารมาให้เยอะสุดเพราะว่าอะไรบ้านเรือนประชาชนมันจะมีของมีค่า ก็อาจจะต้องมีหน่วยลาดตระเวนทั้งวันทั้งคืนหรืออะไรก็ว่ากันไป ละกันไปไม่งั้นนะมันจะมีมิจฉาชีพอ่ะตอนปี54ปี54เนี่ย ขโมยขโจรเยอะเลยเพราะเจ้าของบ้านก็ย้ายออกเพราะว่าอยู่ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ไฟก็โดนตัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีหน่วยลาดตระเวนคอยดูแลความปลอดภัยทรัพย์สิน ของชาวบ้านชาวเมือง แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้อง สามารถที่จะลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินคนวิกฤตอะไรเนี่ยได้24ชั่วโมง นั่นก็คือประมาณนี้เฮลิคอปเตอร์เรามีเยอะ รถสะเทินน้ำสะเทินบกเราก็มีเรือท้องแบนเราก็มีเยอะรถที่ผลิตอาหารที่แบบเวลาสงครามเป็นรถที่ว่าสามารถผัดกับข้าวได้อะเป็นรถ mobile อะอันเนี้ยประจำการเยอะๆแล้วก็รัฐบาลส่วนกลางสั่งข้าวสั่งน้ำมาเยอะๆ แล้วก็ผลิตและจ่ายแจกออกไป แค่นี้ผมดูแล้ว อะไรก็ไม่รู้อ่ะผมบอกเลย มันอะไรก็ไม่รู้เพราะเราผมพูดได้คำเดียวอ่ะส้นตีนอ่ะตอนอยากเป็นนายกนี่โม้เย็ดม้าหาเสียงอย่างงู้นอย่างนี้ผมบอกแล้วตอนก่อนที่อยากเป็นอะไรเนี่ย คุณโม้ได้ทุกอย่าง แต่เวลามันเกิดเหตุจริงๆเนี่ยที่คุณเหนือความคาดฝันเนี่ย วิไผ่เขาเรียกอะไร วิสเขาเรียกปฏิภาณไหวพริบจะมีหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะว่าเวลาหาเสียงคุณเขียนสคริปต์มาไงเขียนสคริปต์จะพูดอย่างนี้อะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเขียนได้หมดไงแต่จริงๆอ่ะพอมันเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราต้องใช้ความเขาเรียกปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วนายกเนี่ย มีงบส่วนกลางอ่ะตอนนี้เหลือ 50,000 ล้านเองจาก 500,000 ล้าน 800,000 ล้านตอนนี้เหลือ 50,000 ล้าน ตอนนี้ก็ต้องอัดช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นหลักแล้วตอนนี้ผมเข้าใจไงคนเรามันเครียดแล้ว หน่วยกู้ภัยไปแล้วก็ยิงปืนใส่งุ้นแต่ก็น่าเข้าไปตรวจค้นนะแม่งมียาเสพติดหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าทำไมมึงดุจังเลยคนเขามาช่วย ทีเนี้ย แล้วมึงก็ไปด่าเขาไปไล่ตีเขาอันนี้มึงก็ต้องน่าคิดแล้วก็ต้องอาจจะต้องเข้าไปดูอ่ะ ก็ว่ากันไป มันเป็นทุกครั้งนะครับถ้าคนไม่ดีมาบริหารเนี่ยหรือคนไอ้ชิบหายเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยภัยพิบัติมีสึนามิ มีตึกถล่มมีน้ำท่วมมันเป็นปัญหาโลกแตกอ่ะ นั่นแหละครับมาเล่าให้ฟังเฉย